ไม่ใช่อันนั้นโดยตรง โอ้ยคุ้มถ้าสี่พันห้าผมบอกเลยว่ามันต่างจากเดิมเยอะจริงๆเพราะผมเคยลองมาแล้วเมื่อก่อนตอนขับเดิมๆนะ แล้วก็ไป remap ของคนนอกสามจุดสองตอนนั้นนะแต่ว่าไม่ใช่ช่างนี่นะ เจ็ดพันห้า สี่จุดสอง ช่างจากกรุงเทพตอนนั้นคือเขาจะเดินสายทั่วเลยทั่วประเทศ จะมีตารางให้เราดูอยู่ว่า วันนี้ก็จะอยู่ที่จังหวัดไหนจังหวัดไหน ทีมงานเขา ตั้งไปด้วย แต่มันต่างจากเดิมจริงๆจูนเกียร์ด้วยจูนได้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะจูนเกียร์ให้ด้วย มันจะมีระบบกล่องของมันของระบบกล่อง ใช่ เขาก็จะตั้งมาจากโรงงาน เกียร์ธรรมดาเนี่ยจูนไม่ได้จูนเกียร์ หยุดหยุดเลยหยุด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ มาเด้อมาเด้อค่ะ วันนี้มี เอฟ ซี นะคะ มาไหว้ขอพรแต่เช้าเนาะ
รอบล็อกด้วยครับเพราะว่า จูนทำให้ไม่มารอเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ ไม่กระตุกอะไรประมาณนั้น ถ้าเกียร์ออโต้เราสามารถสั่งได้
ขอบคุณสองท่านนะคะ
มารอตอนไหน ปกติใช่ไหมเวลาเราเหยียบไป
เอาไข่มดแดงด้วยมีหวานด้วย โอ้
<laughs>
ขายไข่มดแดง
มีค่ะ มีเยอะค่ะไข่มดแดงปลาแห้ง
ปลาแห้งก็มีนะคะ
ผักหวาน
ปลาแห้งก็ถุงละหนึ่งร้อยบาท ปลาเขื่อนลำปาวนะคะ
ของให้ เสียงดังก็ดีเด้อ
มองตู้ เอ ที เอ็ม แม่แม่
วันที่เราจูนก็มีนะ
มันก็อยู่อัน
เตาง่อยพุ่นแล้ว
ง่อย
<laughs> เตาง่อยพุ่นแล้ว แถวนี้บ่มีค่ะ
โอนเอาก็ได้
ผักหวานก็เอามาใหม่ๆค่ะ เก็บมาเมื่อกี้
โอนก็ได้
โอ้ มี เอฟ ซี มาจากร้อยเอ็ดนะคะ
ไม่อยากได้
ใส่ผักหวาน
ผักหวานเก็บมาใหม่ๆก็มีค่ะ
เอาผักหวานเอามา
เอามาเบิ่งหนูซื้อแล้ว โอนได้หนูสินี่ หนูสิอุดหนุนนั่นอุดหนุน
ได้ลุงพลจ้า
ถ้าจูนกล่องปุ๊บจากที่เดิมๆของเราประมาณสมมติว่าร้อยเจ็ดสิบ มันจะเพิ่มขึ้นไปสองร้อย
มาค่ะ มาค่ะ <laughs> มาใหม่ๆ
เอา
ไอ้
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ปลาแห้งนี่ปลาแห้ง
มาซื้อปลาแห้งมาเราจะให้โอนเข้าเนี่ยแล้วก็จะโอนรวบรวมกันเลยมา
แม่นแม่หนูสิหนูสิเอาเบิดนั่นล่ะ
เออแล้ว เออเพราะว่าจะ
เอาแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดหนูคือบ่มีอันนี้ Wi-Fi
บ่บ่มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวมาโอนเขาของฉันก็ได้เดี๋ยวฉันเอ่อเคลียร์ให้เอง
บ่มีเน็ตนั่นน่ะ
อ่าบ่มีเน็ตบ่
บ่มีเน็ตบ่
<laughs> บ่มีเน็ต
เอาอัน
แม่นบ่
ก็บ่ได้
ของอีหยัง
มีคลื่นเลย
ยี่ห้อหยัง
นี่ค่ะ
อัน ดีแทค หนูใช้
โอ้นี่แท็ก
โอ้ย
ดีแทค
บ่มีแล้วค่ะ
ดีแท็กไม่ได้ลูก
บ่
บ่ได้ลูกเอ้ยบ่มี
ของ ของวันทุกพ่อนะคะ
มีแต่ วันผู้พ่อ
เอาเฮ็ดจั่งใดหนูคืออยากอุดหนุนแท้
อยากอุดหนุนแท้
อุดหนุนแน่ลูกอุดหนุนแน่มาแล้วก็อุดหนุนแน่
อืมบ่มีเน็ตบ่มีอยากโอน
หนูอยากโอนหนูบ่ได้
บ่มี บ่มีบ่ได้
แม่น
หนูบ่ได้ถือเงินสด
เลยบ่ บ่ได้เลยบ่
แม่น
บ่บ่ได้เลยบ่แช่เน็ตได้บ่
แชร์ได้
แช่ได้ไหมแต่ว่าฉันแชร์ไม่เป็นนะทำเอาเอง
แชร์เน็ตได้หนูอุดหนุนมาโลดมีหยังเอามาหนูสิอุดหนุน
โอ้ยมีหลายค่ะมีบักขามหวานก็มีงามงาม
แช่แช่แบบใดล่ะเนี่ย ฮะ
ข่อยจะมาถามข่อยข่อยเฮ็ดบ่เป็น
อยู่ร้าน นี่ผักผักหวานนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปให้เพิ่นแช่ให้ อ่ะ
อันอันอันซุมเพิ่นน่ะก็ดีแท็กทั้งกันทั้งหมด
แช่ แช่แบบใดฉันแช่บ่เป็น
แม่น ดีแทคนำกัน
โอ
บ่อัน้นี้อันวันทุกพ่อนะ
อยู่อยู่แถวร้อยเอ็ดหนูน่ะมัน ดีแทคมันใช้
เออแม่นแม่นแม่น
อ่ะ อันแช่แบบใดเดี๋ยวไปให้
หนูมาหนูก็คิดว่านั่นสิมีตู้
แม่นค่ะ โอ
เอ ทีเอ็มมันก็มีแต่
้ย มี เอฟ
แล้ว
เขา
ซีมา
แล้วลูกยังบ่
แหม
ใจดีใจดีเนาะ
ลูกยัง
ค่ะ
นี่ลูกยังบ่ไปขอพรเจ้าแม่โสระพีเนาะ
สองที่
หนูหนูนัดกับหมู่ไว้ค่ะแม่ หนูนัดกับหมู่อยู่บึงกาฬไว้
ฝากไป
โอ้บึงกาฬกับแฟนข่อยอยู่บึงกาฬ
ค่ะ
นี่ผักหวาน
หมด
ใช่
น่ะ
คืน
ค่ะ
โอ้ย
เลยจ้าเซกานั่นแหละ
งามแท้
แม่
ก็นามสกุลหาดดา เซกาน่ะเต็มไปเบิด
ไปเลยไปหาเขาเลย จะอุดหนุนเท่าไหร่
มันมีบ่อึดได้ติ
เออ
นี่ก็ว่าสิสั่งผักหวานก็ยังบ่โทรมาจักเทื่อ
ทำไรทำอะไร สมมติจะได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะมีเอฟซีมานะคะใจดีมากเลยนะคะเอฟซี
เดินเดี๋ยวนี้ได้นะดูสังคม ผมบอก
เนาะ
แม่นี้แล้วกูยังบอกมึงอย่าเอาเงินกูเด้อบาดนี้เด้อ
ขอบคุณเช่นกันเด้ อค่ะ
กูสิหาเอาเองกูจะ
สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
มึงเติมเน็ตเติมอยากกูคือมีแต่เงิน กูขายนี่นี่
คุณรัชดาพรนะคะ ขอบคุณนะคะ
ย่าหลายกูย่าได้เฮ้ย
มาค่ะมาค่ะเอฟซี
เว้าหลายเรื่องได้บาด
นะคะ น่ารัก น่ารักนะคะ
เจ้าว่ามาแรงมาแรงว่ามื้อเช้าอยู่บ่พอสิได้หยัง ไปผู้เดียวก็ได้เด้อ บ่ได้หยุดเด้อถึงสิบ่ใช้เงินมากินนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี คุณโสพล ขอบคุณค่ะ
หยังเอามาขายเลย ไหนย่ายย่ายอยากขายเสื้อผ้าวันนี้ อุดหนุนทุกร้านนะคะ
<laughs>
ทุกคนจะไปเลย
นภัสอย่าลืมเอานี่ด้วย
เพื่อจะจักอ่านฟ้าน่ะ
ยังบ่ฮู้คือกันเดี๋ยวไปหาเพิ่นก่อน
เพิ่นเว้าซะก่อนเนาะ โอ้ยข้อยก็สิเอาอัน ผักหวานมะขามมาขายก่อน คุณสันติกาแล้วยังไปเก็บเพิ่มใหม่คุณอันนั้น <laughs> แม่นเพิ่นเอาหลายแท้
โอนแล้วนะ
อุดหนุนปลาพี่ฮันนี่นะ
เฮ็ดได้แล้วบ่
อืมแค่นี้จากตัวนี้ไปหาเพิ่นก่อน
แก้ได้แล้ว แก้ได้แล้วก็
อุดหนุนพี่ฮันนี่
เพิ่นไปซื้อ
ไปหาเพิ่นก่อน
ปลาแล้วก็ผักหวานของแม่ถินของแม่ดา
อันนั้นแล้วก็ให้มาเอาอยู่นี่
ไปขายเสื้อผ้าไป
ก็ ไปอุดหนุนเสื้อผ้าแม่คำใสนะคะ เอฟ ซี ใจดีตั้งแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้มาประเดิมให้นะคะ ถือว่าเลิกงามงามยามดีนะคะ วันนี้คงจะได้ขายทั้งวันละค่ะเพราะว่า
ย่าหนิงย่าหนิงเลื่อนงานบ่ บ่ คือเอ็ดอันนั้น
เพราะว่า
สวัสดีค่ะอยู่กับนี่สีกกอกนะคะนี่ค่ะ
เห็นไหมคะนี่มาอุดหนุน
เอฟซี มาแต่เช้า
โอ
เสื้อ้ผ้าป้าคำใสนะคะ
มาอุดหนุนป้าคำใสแล้วนะคะ
ก็คงจะวันนี้ก็คงจะได้ขายดีทั้งวันเนาะพี่ฮันนี่เนาะเพราะ
จ้า
จ้า
ว่ามีคนมาประเดิมมี เอฟ ซี มาประเดิมให้ตั้งแต่เช้า
โอ้ยใหญ่เลยนะคะนี่
จ้านะคะ ขอบคุณนะคะเอฟซี
ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็จะประมาณ
นะคะนะคะ